สวัสดีเพื่อนๆ มาอีกแล้ว เราชวนเธอกินอีกแล้ว รอบนี้เราอยากกินขนมจีนนะตำขนมจีน นี่ อืม อืม อร่อยเหมือนเดิม วันนี้อยากกินตำขนมจีนเผ็ดๆนะเพื่อนๆ อืม อืม อันนี้หมูกรอบนะ เราซื้อมาจากตลาดนะ เนื้อแซ่บ อืม อร่อยมาก อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ต้นอ่อนบัว บัวแดงอะ ต้นอ่อนของเขาอะ พอดีเราไปตลาดนั้นมาแล้วเจอนะ เราก็เลยซื้อมา ที่มันเป็นบัวสายอะ อันนี้ลูกมัน ต้นอ่อนมันอะ อืม อันนี้ได้มาใหม่ อันนี้อะไร ออดิบ ที่ที่เราเป็นที่ที่เขาเอาไปแกงส้มอ่ะ ออดิบอ่ะ เอามากินกับส้มตำนะ เราเห็นเขากินใน ติ๊กต็อก อืม อืม ออดิบอ่ะ เขากินแบบนี้เปล่าไม่รู้นะ เห็นเขากินก็เลยกินตาม อืม หมูนี่อร่อยนะเนี่ย ใช้ได้ อืม อันนี้ ผักกันจอง มะระขี้นก เราเป็นคนชอบกินส้มตำนะเพื่อนๆ ชอบกินมาก กินได้ทุกวัน ชะอมจ้ะ อืม นี่หมูกรอบ